สองสองฝาสองฝาผสมผสมเออละแล้วแกจะเซ็นให้ก่อน อ่าหนังสือร้านนี้นะลูก ร้านนี้นะกล้องตัวนี้นะเออออกมาเลยนั่นรูปเราเออละเออโอเคเอาออกมาเลย บี เอ็ม ดับเบิลยู คนไทยแล้วแกเซ็นให้อีกทีหนึ่งลูกอ่าละ เพื่อนพ่อศักดิ์นะลูก นั่นแหละคือเจ้าของเกมอย่างแท้จริงนั่นแหละ อ่า อ่าโอเค โอเค my friend อ่าโอเค
I come from Thailand เพื่อนเออไลน์ไลน์ เออเออ บี เอ็ม ดับเบิลยู เออ in Thailand เออ in Thailand เออ in Thailand เออเออไลน์ สองสองฝาสองฝาผสมผสมเออแล้วแกจะเซ็นให้ก่อน อ่าหนังสือร้านนี้นะลูก ร้านนี้นะกล้องตัวนี้นะเออออกมาเลยนั่นรูปเราเออละเออโอเคเอาออกมาเลย บี เอ็ม ดับเบิลยู คนไทยแล้วแกเซ็นให้อีกทีนึงลูกอ่า เพื่อนพ่อศักดิ์นะลูก นั่นแหละคือเจ้าของเกมอย่างแท้จริงนั่นแหละ เออ อ่าโอเค โอเค my friend อ่าโอเค ลายเซ็นเด็กก่อนนะหนึ่งเด็กชายอดิเทพธานีเนียม แล้วก็ที่คำพรธานีเนียมแล้วก็ภรรยาเขาด้วย สามคนรอก่อนนะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้ลูกได้เฉพาะคนไทย ตอนนี้กำลังออกให้ต่างชาติอยู่ใครที่ดื่มสายน้ำผึ้งนะโอเคนะแค่นี้นะ
มึงเอาวะเราจะให้มึงให้ มึงเอาวะ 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 หมู่กูนี่เนี่ยเจ้าของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ย เออ อยู่ในไร่เหรอ บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่แหละ เจ้าของเจ้าของผู้ผลิตเกมนี่แหละกูให้เป็นใหญ่หมู่นี่เนี่ย เกมทั่วโลกนี่เออมึงเอาวะ เอามาใส่แล้ว เอามาใส่ร้านกันเองเนาะเดี๋ยวเราจะมาส่งมืออื่น นะโอเคนะ เพราะว่าเป็นลิเวอร์พูลคือกัน บ่แล้วบ่เกี่ยวครับเพราะว่าผมซื้อมาจากร้านนี้ครับครับ โอเคนะแค่นั้น
I come from Thailand เพื่อนเออไลน์ไลน์ เออเออ บี เอ็ม ดับเบิลยู เออ in Thailand เออ in Thailand เออ in Thailand เออเออไลน์ สองสองฝาสองฝาผสมผสมเออแล้วแกจะเซ็นให้ก่อน อ่าหนังสือร้านนี้นะลูก ร้ นี่นะกล้องตัวนี้นะเออออกมาเลยนั่นรูปเราเออละเออโอเคเอาออกมาเลย บี เอ็ม ดับเบิลยู คนไทยเดี๋ยวแกเซ็นให้อีกทีนึงลูกอ่า เพื่อนพ่อศักดิ์นะลูก นั่นแหละคือเจ้าของเกมอย่างแท้จริงนั่นแหละ เออ อ่าโอเค โอเคไหมแฟนอ่าโอเค ลายเซ็นเด็กก่อนนะหนึ่งเด็กชายอดิเทพธานีเนียม แล้วก็ที่คำพรธานีเนียมแล้วก็ภรรยาเขาด้วย สามคนรอก่อนนะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้ลูกได้เฉพาะคนไทย ตอนนี้กำลังออกให้ต่างชาติอยู่ใครที่ดื่มสายน้ำผึ้งนะโอเคนะแค่นี้นะ รอรับเลย บี เอ็ม ดับเบิลยู คันเดียว ส่วนที่เหลือมันพูดออกมาแล้วใช่ไหมอ่านั่นแหละ กินสายน้ำผึ้งอ่าแค่นั้น รางวัลที่หนึ่งนะลูกนะ อ่านั่นแหละเตรียมเลยเตรียมรอรับเลย ไม่ต้องเลี้ยงฉลองนะลูกนะ นะเพราะศักดิ์ไม่รู้ว่าเป็นใครนะอยู่ภายในประเทศไทยนะ ทางนู้นกำลังจะออกนะแค่นั้นแหละ เองนะลูกนะ ร้านกันเองนะเห็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ไหม เฉพาะคนไทยนะลูกนะ เอาลูกขึ้นมาเลย ถูกลอตเตอรี่แล้วใครได้กินสายน้ำผึ้งวันนี้ ได้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ลูกออกอัตโนมัติเลย เออ ออกอัตโนมัติเลย ได้แล้วลูก <coughs> ได้คนเดียวคนไทยครับ คนไทยครับ อายุไม่เกินไม่เกินเท่าไหร่ เกิดวันเดียวกับพ่อศักดิ์ เกิดวันเดียวกับพ่อศักดิ์นะ วันเวลาเดียวกันตรงเป๊ะโอเค คนไหน คนไหน ออกอัตโนมัติเลยนั่นละได้แล้วเออคนไทยคนเดียวนะลูก บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้เลยนั่นละ โอนเข้าบริษัทเอเซอร์เลยอัตโนมัติตามคำพูดกูอย่างเดียว
ไม่ต้องจ่ายภาษีลูกไม่ต้องจ่ายภาษีจดไว้เลยเออละ
แค่กูพูดออกมาเฉยๆนะ
ไม่ได้จ่ายภาษีนะเพื่อน
ตังเข้ามาหมดแล้วตอนนี้ ระบบเดียวแล้วเนี่ย นะ ระบบเดียวนะอยู่บริษัทเอเซอร์นะ รองผู้จัดการใหญ่คือใครรู้จักไหม โสพลโสสุดนั่นน่ะอยู่สกลนครนั่นน่ะกูไม่ได้เอาใครนั่นน่ะอย่ามั่วนะอย่ามั่วกูนะ ไหนคนไหนถามว่ามีแบ็คหนาหรือเปล่า ขอดู
ไปไล่ดูนู่นเพื่อน ไททันกูได้ครับนายตลาดต่อ ดูหน้ามันไว้เอาไปส่งใครล่ะรถกูน่ะ เออละ คันดำน่ะเออละ มึงไล่ดูก่อนอ่าโอเคแล้วกูกินตัวนี้ก่อน เป็นสูตรผสมนะเฮ้ย ทีนี้เราไปดูคนไทย ไปดูคนไทยเลย อิชิตันที่ออกมาแล้วมาออกรางวัลนะลูก ที่บริษัทพิมพ์หยอกล้อกันเล่นไปอ่ะ อ่าไปดูเจ้าของอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นก่อนแค่นี้ นะว่าใครถูกบ้าง ได้หมดหรือยังที่บอกที่พ่อศักดิ์สันนิษฐานน่ะ หรือว่ามีการก่อรัฐประหารก่อนนะแล้วไม่อยากให้รางวัลนะ ดูหน้ากันไว้นะป๋าอิชิตันนะจำไว้หน่อยนะเวลานั้นนะ แล้วทีนี้พ่อศักดิ์เน้นย้ำอยู่ตลอดให้ไปขอขมาแกก่อน การที่ไปทำงานอยู่ที่บริษัทโออิชิ มาออกมาแบบนี้หมายถึงอะไรนะ แล้วจำไว้นะ นายเงินฝอยทอง เราวัดกันแล้วนะ ว่าใครกันแน่จะต้องมาขอขมา นะ นะนายเงินฝอยทองนะจำไว้หน่อยนะ นะ
หน้าเนี่ยไม่เกี่ยวกับที่มันด่าองค์ภูมิพลเว้ย ขอดูหน้าหน่อยเว้ยไทยสกลนครเว้ย จะถามว่ากูมีแบ็คหนาหรือเปล่าหนาไม่หนาก็ลองดูเนี่ย มึงใหญ่แค่ไหนวะฮะ มึงใหญ่แค่ไหนวะ ฮะ มึงใหญ่แค่ไหน ออกมา มึงใหญ่แค่ไหนเฮ้ย ลูกใครเฮ้ย ลูกใคร บ้านออกมาเนี่ย ขับรถประมาทเฉยๆเอาดิบรถได้บ้านออกมา ว่ากูเด็กใครอ่ะ ฮะ ดูพ่อก่อนเนี่ย ใช่คนสำนักพระราชวังไหม แต่แซ่ลิ้มนะเว้ย มึงใหญ่แค่ไหนวะ คุย อย่ามึงอะ ออกไป อย่ามั่ว คุย ใหญ่แค่ไหน อย่ามั่วมึงนะกู ภาษาเอาบัตรออกมา เอาทีมเราออกมาเลย เอาเฉพาะคนที่ทำงานนะ จันทร์ถึงศุกร์แค่นั้นอยู่ที่สำนักงานเราแค่นั้นใครทำอยู่ข้างนอกไม่เอาแค่นั้นอย่ามั่ว อย่ามั่วครับเรื่องนี้ แล้วทีนี้ถ้ามึงเรื่องมากนะ สหรัฐอเมริกานะ บริษัทเอเซอร์กูตอนนี้เครื่องกูโดนล็อกนะ กล้องทุกอย่างที่ถ่ายอยู่ในเครื่องกูทั้งหมดนะ นะกรอกเมลให้ผ่านนะดูล่าสุดนะ ที่เขามาส่งเอกสารกูนะสหรัฐอเมริกานะ กูถือทั้งหมดเลขเก้า เลขศูนย์นะ อีกสิบกูไปตัดสินใจคนเดียวรวมเป็นหนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ถูกไหมสหรัฐอเมริกาอย่ามั่วนะ อย่ามั่วนะ อัดวิดีโอไว้ก่อนลูก สี่คนลูกเอามาเลยเครือญาติเราเออนั่นแหละเอามาเลยเออนั่นแหละแค่นั้น เวลาอยากจะบริจาคอะไรบริจาคได้ แต่ต้องถามไอ้ไผ่ก่อนไม่ต้องไปคุยในลูกตา นะ จำไว้นะลูกนะ พวกเองสี่คนนะ นะถามไอ้ไผ่ได้หรือถามพี่ไผ่ เรียกแกพี่ไผ่ก็ได้เพราะว่าแกออกกังฟูไฟติ้ง นะ ทีนี้ดูดีๆบนศีรษะใครๆก็เป็นได้ใช่ไหม ใช่ไหม อาจารย์ผมอยู่เฉยๆก่อนนะตัวนั้นน่ะ เรื่องแปลกอยู่เฉยๆก่อน เอามาเลยหนู สี่คนเราเออนั่นแหละแค่นั้น อย่ามั่วเรื่องนี้ เอาฝาแฝดออกมาสองคน อ๋อมีนักเตะด้วยลูกสองคน เอาบัตรออกมาแล้วก็ถ่ายเซลฟี่ลงไป ทั้งสองคนอย่ามั่วเพื่อนไอ้ไผ่ไง อย่ามั่ว เข้าใจหรือเปล่าอย่ามั่ว อย่ามั่วจัดการเลยลูก <coughs> สองคน แค่นั้นอย่ามั่ว เดี๋ยวผมขออนุญาตเซ็นก่อนนะ นะ ผมขออนุญาตเซ็นก่อนนะ นี่คือการเล่นแบบมีจรรยาบรรณนะ เล่นแบบมีจรรยาบรรณนะ แบบมี จรรยาบรรณ จรรยาบรรณ จรรยาบรรณนะ วงกลมไว้ ด้วยปากกาจากร้านนี้นะอยู่สกลนครนะนะ อยู่สกลนคร สี่หมื่นเจ็ดพัน และจุด full stop คือจบเรียบร้อย เหมือนเหมือนกับเรากรอกใบสมัครกรอกใบสมัครใช่ไหมลูกใช่ไหม ฮะสหรัฐอเมริกานะนะ นะใช่ไหมใช่ไหม นะ แล้วทีนี้ใจเย็นก่อนครับ เครื่องนี้มีระบบการบินด้วย ขึ้นลง ขึ้นลงการบินนะ ออกกิติกา ออกกิติกาถ้าไม่เอาออกมาผมเอาออกจริงๆนะผมบอกแล้วนะหลายครั้งแล้วนะ หลายครั้งแล้วนะ หลายครั้งแล้วนะผมสามารถผลิตโทรศัพท์ได้เองนะ ควบคู่ขนานกับมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะถอยไป ถ้าพูดถึงมาร์คซักเคอร์เบิร์กถอยไปถอยไปให้หนู เวลาพ่อศักดิ์จะจรดปากกาลง เห็นไหมนักเตะแบบมืออาชีพ เข้าใจไหมนะอย่านะ เล่นแบบมีจรรยาบรรณนะเข้าใจไหมเปล่าด็อตคำริบุล บอกเครือญาติมึงด้วยนะแม้กระทั่งประคอง ธานีกุลนี่เป็นพี่สาวกูแม้กระทั่งพ่อกูนะ ตัวนั้นไปทำงานนะ เข้าใจไหมเปล่าลินตัน ลินตันอยู่ไหนออกมา ออกมามึงอย่ามั่วนะ ระบบคาเมล่าก็คือ system อย่ามั่วนะ System Camera ภาษาไทย โอเคไหมโอเคไหมสหรัฐอเมริกาโอเคไหม ระหว่างมึงกับกูนะ ฮะ คนไทยหนึ่งคนสหรัฐอเมริกาหนึ่งนะเล่นแบบมีจรรยาบรรณนะ อย่ามั่วนะ อย่ามั่วนะกูเซ็นเรียบร้อยแล้วนะ กูไม่ได้ขยับเครื่องนะ เครื่องตั้งอยู่ที่เดิมนะกฤติกามึงอย่ามั่วนะ กูส่งหาดอรอวิจิตรศรีสะอาด อาจารย์คนนี้เป็นอาจารย์นิติศาสตร์นะ ที่กูเอามาไว้ในเครื่องกูนะกติกานะอย่ามั่วนะ อย่ามั่วนะ
เอ้ยระบบตั้งท้องออกมาเลย ใครที่ท้องบ้างเลย ออกมาเลยถ่ายแล้วยัง ถ่ายแล้วยังนั่นแหละเออโอเคนั่นแหละ จอห์นคาเมรอน จอห์นคาเมรอน ใช่กูหรือเปล่าที่ขายลายเซ็นให้มึงอ่ะ ฮะ ใช่กูหรือเปล่าที่ขายลายเซ็นน่ะ มึงไล่ดูดีๆหน่อยนะกับทำนะ นะ ถ้ามึงปลดระวางนะกูบอกไว้ก่อนนะถ้ามึงปลดระวางตัวเองนะ กูแก้เศรษฐกิจให้มึงแล้วนะ ตอนนี้กูไปนั่งแดกก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ที่สกลนครนะเว้ย นะ เอาดีนะ แต่ละประเทศกูชวนมาลงทุนด้วยทางด้านการสื่อสารโทรคมนาคม แม้กระทั่ง นอกโลกนะ นะ มึงอย่ามั่วนะจอห์นคาเมรอนนะ นะมึงอย่ามั่วนะ อย่ามั่วนะมึงดูตอนให้กู ใช้นี่ให้องค์จุฬาภรณ์ก่อน กูบอกว่าแผลแบนอยู่ตรงจุดนี้ใช่ไหมอย่ามั่วนะบาคาร่านะ ไหนขอดูหน้าหน่อยนะใครชื่อพัชรกิติยาภา ใช่มึงเล่นไหม กูไม่จ่ายนะ กูใช้ให้กูใช้นี่ให้เฉพาะแม่มึงนะ ไม่เกี่ยวกับกูนะ นะ มึงไล่ดูดีๆก่อนนะ อย่ามั่วนะ เอาให้ดีเลยนะพัชรกิติยาภา สิริวัณวลีนรีรัตน์กูได้นับนิ้วแล้วนะ อย่ามั่วนะ เอาให้ดีนะ อย่านะเกาหลีเหนือนะกูชวนมาลงทุนด้วยนะ อย่ามั่วนะทั่วโลกนะกูให้มึงจำไว้นะคนไทย มึงอย่ามั่วนะแถวนี้ หมู่บ้านเอื้ออาทรสกลนครได้ยินว่าเก๋าไม่ใช่เหรอ รหัสไปรษณีย์สี่หมื่นเจ็ดพันน่ะ ยินว่าเก๋าไม่ใช่เหรอโดนคุณร้องใส่อ่ะฮะ ฮะ อย่ามั่วนะ อย่ามั่วนะเว้ย